สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงแรกค่ะพี่น้องของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางของปู่ค่ะสำหรับมื้อวันที่ ยี่สิบ นะคะมื้อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะปู่เราให้สามเจ็ดเจ็ดสามมันบ่ออกมันบ่เข้าเด้พี่น้องมันบ่เข้าเนาะมันสุยไปแต้มหนึงพี่น้องมันออกเจ็ดสี่นะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้ก็ติดตามคือเก่านะคะสำหรับแนวทางข้ามโขงจากปู่วัดป่าอุดรในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ พวกเรากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่
โยมแม่แม่งคือหลายแท้เลยยับเขาว่าพี่เหลียง
โอ๊ยจ้ะ แม่งอันนั้นแม่งบ่บ่เป็นหยังดอก
เออยามพอแรงที่มันอยากแม่งหลาย
จ้าบ่เป็นหยังมันนั่งฟังนี่ก็ได้
อืม
จ้ะ
แม่งหลาย
มาคำดีค่ะ
เออ
มันฝนตก
เออ เอาไปหยังดอก
มากระท่วมปูขึ้นโบสถ์พอดีเนาะ
เออท่วมขึ้นโบสถ์นั่นล่ะทาตัวที่แล้วลงอุโบสถ
ก็เลยดิ ค่ะ
จ้าบ่เป็นหยัง
เนอะ
ค่ะ
มันมื้อนี้เป็นมื้อลงอุโบสถพอดีซะนี่
โอ้เพิ่นลงอุโบสถติครับปู
เออก็เลยขึ้นได้ขึ้นโบสถ์นั่นล่ะ ก็เลยได้ถ่าโดนนั่นล่ะ
อืม ค่ะปู
ที่จริงก็มาฮอดตะเวนอยู่เนาะ
มาหอดตะเวนอยู่ค่ะปู
<coughs> นะผู้ก็ อันเลยไปขออันผู้ผู้นั่นล่ะขอจุดธูปเพราะว่าเพิ่นให้ยามใดก็แม่นยามนั้นเนาะ
ค่ะปูค่ะ
เลยไปอันขอเพิ่นล่ะขอ
ค่ะ
จุดธูป เป็นเลขธูปเด้อ
ค่ะปู
เป็นเลขธูป สิมีอัน ตัวเดียวนี่ล่ะเพราะว่าจุดธูปได้มันสิก็ขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำเอา
ค่ะปู
นะนะ
โอ้ปูพระท่านฝันอันไหนเนาะค่ะปู
อืมยังเลขฝันก็รอเพิ่นมื้อแลงก่อน
ค่ะ
อาเที่ยเพิ่นนั่นมาให้นี่ล่ะเป็น
ค่ะ
เลขธูปเด้อ
ค่ะ
นี่ล่ะ เม็ดเดียวนี่ล่ะจุดได้เอง
สามแปดสาม
ถนัดอืมเนาะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสองข้ามโขงกันเนาะ
ค่ะปู
อืม
ปูเป็นยังค่ะปู
อืม
สามแปดสาม
อืมสามแปดสามเป็นเลขธูปอืม
โอ้ยบางนึงก็เสียดายเนาะค่ะปูของปูเจ็ดสาม
อืมแต้มเดียวเออผู้ก็ยังว่าฝันเห็นเขากองอยู่ ก็ยังว่าเขากองมันคือเป็นสี่เหลี่ยมซะนี่
ค่ะ ค่ะ
แท้ที่เดียวใช่อันสามอันเจ็ดสี่เจ็ดสี่อันอัน เจ็ดสามนะ
ค่ะ
แท้ที่เอาใส่เจ็ดสามเจ็ดสี่
ค่ะ
โอ้ ผิดแต้มหนึ่งเนาะ
ผิดแต้มหนึ่งเชียร์ผิดแต้มหนึ่งค่ะปู
เสียขาดแต้มเดียวเออ ขาดแต้มเดียว
ค่ะ
เอาเอางวดนี้เอาไหมเนาะ
ค่ะ
อืมแต่มีเขาไม่รุดจังสิล่ะก็รุดก็บ่รุดไกลผู้กันบอกอยู่ได้บอกว่าเขาของมึงก็เป็นสีมันเอาไปสีมันเอาไปใส่หกพุ่นบัดนี้เอาไปใส่น้ำตะของพุ่นบัดนี้บ่เอาใส่เกียรตัวอยู่ในขันน้ำมนต์นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละมันขึ้นอยู่กับดวงน้ำเนาะ
ค่ะปู
มันขึ้นอยู่กับดวงน้ำนี่ก็เลยเรื่องเที่ยวได้
ค่ะ
อยู่ตำดวงนั่น
ปู่ก็ว่าอยู่เขากองมันเป็นซี่เนาะค่ะปู่
เออบอกของผู้ว่าเป็นสีอยู่ ผู้แอดมินมันเป็นเห็นเห็นนั่นซุ่มแบบสีมันตีใส่สีเก่านั่นนี่
ค่ะ
<laughs> อันที่ตีใส่สีเจ็ดเลย เจ็ดสามก็มีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเจ็ดสามกับเจ็ดสี่น่ะแต้มเดียวนึงก็เอาเท่านั้นก็แล้วแม่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็บ่ให้ไกลเด้เลยก็เลยเพิ่นให้รุดแต้มนึงมันก็บ่ตรงวัง มันก็ตรงมาสองงวดสามงวดแล้วเนาะ
แม่นค่ะปู่
ตั้งแต่อัน แต่เก้าสี่มาพุ่น
ค่ะ
แต่เก้าสี่มา ตรงมาก็เลย
ค่ะ
สิมีตัวนี้แหละเดี๋ยวมันก็เลยพอมีเลขธูป บ่หลายให้
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นพูดกดติดตามมันก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อ กดติดตามให้นำนี่ก็เลยกดพอมีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อืมกูก็มีเลขธูปตัวนี้ล่ะเอ้า
อืมค่ะปู่ได้ค่ะปู่ค่ะ
อืมก็เอาให้เพิ่นเบิ่งนี่ก็เลยมีตัวเลขธูปตัวนี้ล่ะ
ค่ะปู่ค่ะ
อืม
สามแปดสามเด้อค่ะพี่น้อง
อืม สามแปดสามแล้วก็เฮาก็ตัดออกกับแปดสามสามสามนั่นล่ะเนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
อืม นั่นล่ะรอมันก็ฝันผู้อีกเส้นหนึ่งเด้อ
ได้ค่ะ
เอาได้เวลาบ่ล่ะ
เออบ่ได้แล้วก็ได้ก็ไปบอกเองก็ได้นะคะปู่ค่ะ
อืมเอานั่นล่ะ
ถ้ามันคำเนาะค่ะปู่เนาะอย่ารบกวนปู่
อืม แม่งกันไหลมันตอมไปนี่ก็เดียว
ค่ะปู่ค่ะขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะปู่
อืม เออหาแค่นั้นก็รอเบิ่งความฝันอีกเด้อหาแค่นั้นมาแค่ผู้ฝันเพิ่มเติมมาแค่นั้นเขากันก็เห็นปลาเขาเห็นกองเขาจังซั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าอยู่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกองเขากองมันเป็นคือเป็นสี่เหลี่ยมเพิ่นอยากเอาสี่ใส่หลายก็เลย
ค่ะ
เอาเจ็ด เอาแต่เจ็ดสามเอาเจ็ดสี่มันบ่เอา
ค่ะ
เตรียมเดียวเอาเอา เลขธูปเดียวบัดนี้เนาะ
ค่ะปู่ค่ะ
เลขธูปก็จ้องตรงเป๊ะอีหลอกกันมันขันน้ำมนต์เฮากับแปลเอาบ่ถือปานใดนี่ก็เลย
ค่ะ
มันเป็นเลขขันน้ำมนต์แต่ว่าเพิ่นก็ให้มานั่นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็มันสิตามไปจักอันซะบ่นี่ก็เลยก็บ่แน่เด้ เอาตามไปจัก
สาม
นั่นเนี่ย
สามอันสามเจ็ดเก้าบ่ค่ะปู่
เออ เออเอาเขียนไปจักตัวอีกเนี่ยตั้งแต่จักแก้มเนี่ยจักคู่เนี่ย
ค่ะ
อืมลืมตัวละ อาเทียนั่นก็เลยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เป็นสามยังล่ะ
สามเจ็ดเก้าค่ะปู่
มันเป็นเก้าตัวเก้าเจ็ดสามตัว ตัววงกลม เก้าเจ็ดสาม
ค่ะ
อืมเขียนใส่อีกตัวหาเทียนมาบ่แน่เด้เนาะอาเทียนมาลอยทำคนเห็นบ่มือนั่นว่าตามมัน
ค่ะ
เก้าหนึ่งก็ยังตามมา มันจะมาน้ำคนอีก เอากันไว้จักตัว เขียนข้างๆกันนั่นละเออ บ่เป็นตัวเน้นเราเอาตัวเน้นเป็นเลขทูปบ่เออเขียนไว้ข้างกัน อืมเจ็ดตัวอาเทียมันมาน้ำคนคือมือนั่นบ่เอานะ
ค่ะ
ก็มาอยู่ เอาเม็ดเดียวละ ตามตามตัวเก่านั่น เทียมาตามหลัง เก้า เจ็ดสาม อืมนั่นละ อาจารย์นั่นก็ที่พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเรื่องสิไปสรุป ค่ะพูดขอโทษค่ะ
นั่นละเอ้า เพิ่มตัวเก่านำตัวหนึ่งตามนำตัวหนึ่งฮะเทียมันมาน้ำกล
ค่ะ
มันก็บ่แน่อิหยังก็เกิดขึ้นได้นี่ก็เลยอันนี้เลขธูปผู้จุดมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะผู้ใดค่ะ
อืม เอาตัวนี้เป็นตัวตามเนาะตัวเลขขันน้ำมนต์เอาก็สิมีตัวนี้เด้อ
ค่ะ จ้าผู้ขอบคุณ
เอาให้โชคให้มันทั้ง เอฟ ซี มินเด้อ
ค่ะผู้ค่ะ
เฮงๆปังๆมื้อวันที่ยี่สิบสองเนาะ
ค่ะ ค่ะผู้
เอาเดี๋ยวพากันจับเงินแสนเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะผู้ขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆทั้ง เอฟซี มินเอาให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ
ค่ะ
เอาเฮงๆปังๆสองทุ่มกัน
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณ
ได้เฮ้นำปูหมดประเทศเลยผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เลย
ค่ะ
นะเจริญพร
กราบนมัสการค่ะผู้
อืม
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางอ่าข้ามโขงมืออื่นนะคะพี่น้องคะ อัน ก่อนสิมาฟังสรุปตัวเลขเนาะแอดกะสิเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังก่อนนะคะคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ยคือไปรบกวนพระเจ้าแท้ซั่นดิหาเทียบางคนคิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่า เอฟ ซี เพิ่นอ่ากะ บ่คิดดอกว่าแอดก็ไปกับแม่แอดคือเก่านั่นล่ะคือจังซี่พี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันพระนะคะแล้วเพิ่นก็ลงอุโบสถปกติเพิ่นสิลงช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะบัดนี้แอดก็เลยไปไปฮอดวัดปู่นี่ อ่าสี่โมงกว่าๆนั่นล่ะพี่น้องแดดก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้องแดดแจ่มเลยค่ะมื้อนี้ก็เลยไปซะนี่พี่น้องบัดนี้ก็เลยได้ไปท่าปู่นะคะปู่เพิ่นทางวัดเพิ่นนี่ลงอุโบสถมื้อนี้ลงช่วงแลงซะนี่ค่ะพี่น้องคะก็เลยได้ไปท่าปู่ซะนี่พี่น้องมันก็เลยค่ำซะนี่แต่ว่าเบิ่งดูแล้วก็ไปกับแม่คือเก่านั่นล่ะพี่น้องคะบ่ได้ไปผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาก็เลยเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของปู่ก็เป็นเลขธูปค่ะพี่น้องคะเลขธูปสามแปดสามนะคะปู่เราก็เลยติดตามตัวเก่าเลขขันน้ำมนต์ในเก้าเจ็ดสามงวดที่ผ่านมาปู่เราให้ตัวนี้แล้วพี่น้องเมื่อวันจันทร์แต่ว่ามันอ่าปู่เราให้เป็นเจ็ดสามเนาะมันออกเป็นเจ็ดสี่พี่น้องก็เลยสุยไปแต้มนึงพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยติดตามอีกนะคะพี่น้องคะแล้วก็ อ่าเป็นสองตัวตัดออกมาจากสามตัวก็เป็นแปดสามกับสามสามเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางข้ามโขงจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาไปพี่น้องมาเท่าสุขุสุขกันไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ